อายิโนะโมะโต๊ะจับมือกกทหนุนโภชนาการทัพนักกีฬาไทย
เราต้องการที่จะพัฒนาสมรรถภาพของนักกีฬาของเราละค่ะให้เทียบเท่าระดับโลกให้ได้ และในที่สุดวันนี้เราก็มีศูนย์โภชนาการเป็นของเราแล้วค่ะ
เบื้องหลังความสำเร็จของทัพนักกีฬาไทย ผ่านมาแล้วกว่า 90 มื้อ ที่อายิโนะโมะโต๊ะได้ดูแลโภชนาการให้ทัพนักกีฬาไทยในศึก SEA Games ครั้งที่ 33 และ ASEAN Para Games ครั้งที่ 13
นักกีฬาทุกคนไม่เหมือนกัน แต่ทุกคนใช้พลังงานจากร่างกายเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นวันพัก วันซ้อม หรือวันที่มีการแข่งขัน และนั่นคือเหตุผลที่เราจัด Nutrition Training ขึ้น เพื่อให้นักกีฬาไม่เพียงแค่กินอิ่ม แต่กินเป็น เลือกอาหารได้อย่างมั่นใจ และตอบโจทย์การซ้อมของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะโภชนาการที่ดีควรเข้าถึงได้ง่าย และเหมาะกับนักกีฬาทุกคน
มากกว่ามื้ออาหารที่แห่งนี้คือพื้นที่ที่อบอุ่นให้นักกีฬาไทย
เพราะสำหรับเราการดูแลนักกีฬาไม่ใช่แค่เรื่องอาหาร แต่คือการดูแลทั้งร่างกายและจิตใจไปพร้อมๆกัน นักกีฬาที่เข้ามาที่นี่จะได้เจอกับรอยยิ้ม ได้เจอกับเพื่อนๆ ได้เจอกับพี่ๆอายิโนะโมะโต๊ะและทีมงาน ได้พักใจจากความเหนื่อยล้า และความกดดันจากการฝึกซ้อม ก่อนจะกลับไปสู้ต่อในแบบของตัวเองอีกครั้ง
จากหัวใจสู่หัวใจสร้างพลังใจให้นักกีฬาไทย จากโภชนาการที่ใส่ใจสู่พลังใจที่เกินร้อย ตลอด 4 เดือนที่ผ่านมา Thailand Victory Project ไม่เพียงดูแลโภชนาการที่ครบถ้วน แต่เราตั้งใจสร้างพื้นที่แห่งความสุขและความอบอุ่น เพื่อโอบกอดหัวใจให้นักกีฬาไทย พร้อมสู้จนวันที่ความทุ่มเทกลายเป็นชัยชนะ และรอยยิ้มที่เป็นของขวัญให้คนไทยทั้งประเทศ เพราะเหนือกว่าทุกความสำเร็จคือสุขภาพที่แข็งแรง และความสุขที่ยั่งยืนของนักกีฬาไทยทุกคน
ขอบคุณอายิโนะโมะโต๊ะมากเลยค่ะที่สนับสนุนพวกเรา
ขอขอบคุณจากหัวใจจริงๆเลยค่ะ
ทำให้นักกีฬาไทยเรามีร่างกายที่ดี
มีประโยชน์กับนักกีฬา
รู้สึกมีกำลังใจเพิ่ม มีทั้งอาหารแล้วก็มีทั้งกิจกรรม แล้วก็มีเพื่อนๆ
ขอบคุณมากเลยค่ะ เวลาเล่นก็มีกำลังใจ
มื้ออาหารแต่ละวันมีแต่ของดีๆครับ
ขอบคุณการ support จากอายิโนะโมะโต๊ะนะครับ
ขอบคุณอายิโนะโมะโต๊ะที่สนับสนุนและคอย support เสมอค่ะ
ขอบคุณอายิโนะโมะโต๊ะครับ
ขอบคุณอายิโนะโมะโต๊ะมากๆนะคะ ที่สนับสนุนนักกีฬาไทยนะคะ จนไปถึงฝัน
ขอบคุณอายิโนะโมะโต๊ะนะคะ
อร่อยมากครับ
ขอบคุณอายิโนะโมะโต๊ะที่คอย support นักกีฬาทีมชาติไทยทุกมื้อครับ
รักอายิโนะโมะโต๊ะนะคะ
味の素ありがとう。
มากกว่าชัยชนะคือการดูแลและอยู่เคียงข้างนักกีฬาไทย เพราะทุกมื้อคือพลังทุกกำลังใจคือความหมาย และพร้อมสนับสนุนทุกก้าวต่อจากนี้ให้นักกีฬาไทย ใส่สุดทุกคำ ไฟท์สุดทุกเกม เราจะเดินไปด้วยกัน
味の素。